มอเตอร์โชว์นี้ออกรถคันใหม่อย่างมั่นใจ รู้ผลวงเงินใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล โอ้ยิ้มเลยนะม้าขนาดนี้ได้อัตราเร่งแบบนี้ได้อัตราการกินน้ำมันขนาดนี้ สนุกด้วยประหยัดด้วย โคตรลงตัวเลยท่านผู้ชม ระดับ B บวกเลยอ่ะ โยกแน่นตึกเลยอ่ะโอ้ยอมเว้ย ชนะขาดทุกทาง สวยทั้งรูปจูบก็หอมด้วยครับเนี่ย โอ้โห ลงตัวจริงๆเว้ยคันนี้ สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุปฐมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาลองขับรถคันนี้ MG3 Hybrid Plus ทำไมเราถึงจะพาท่านผู้ชมมาลองขับกันอีกครั้งนะครับ เพราะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่เป็น MG3 Hybrid Plus ที่ถูกแต่งพิเศษขึ้น มีการจัดทรงลงล้อใหม่ใส่ชุดแต่งเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เจ้า MG3 Hybrid Plus ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์คนรักแต่งรถ เดี๋ยวเรามาดูการเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินเทอร์โบนะครับ บวกมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นไฮบริดนะ 194 ม้า 250 นิวตันเมตรเนี่ย เมื่อแต่งองค์ลงเครื่องแบบนี้แล้วเป็นอย่างไร นี่คือดีไซน์กระจังหน้านะกระจังหน้าใหม่ แต่ที่สำคัญนี่ต้องดูตรงนี้ครับ ล้อยางช็อคอัพเปลี่ยนนะคาลิเปอร์นะครับ นี่ล้อขอบ 18 เลย โดยเฉพาะยางนะครับทุกท่านครับ 215 40 R18 เปลี่ยนแม็กใหม่ เปลี่ยนช็อคอัพใหม่ รายละเอียดการเปลี่ยนทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมสามารถดูได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทั้งราคาทั้งแบรนด์ว่าทาง MG เขาใช้แบรนด์ไหนนี่แล้วท่านผู้ชมสามารถที่จะติดต่อกับ dealer ได้เลยนะครับ เป็นชุดแต่งที่เขาเซตมาสำหรับ MG3 โดยเฉพาะอยู่แล้วช็อคอัพใหม่นะครับล้อยางใหม่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยมีดีไซน์มากขึ้น สวยไหมพอแต่งแล้วมันดูเหมือนรถอิตาลีเหมือนกันนะ ดูกลมๆ แต่แต่งแล้วใช้งานจริงได้หรือไม่ขับแล้วเป็นอย่างไรยังคงประหยัดเหมือนเดิมไหม เพราะความแรง100กว่าแรงม้านี่ถือว่าแรงแรงบิด 250 นิวตันเมตรเนี่ยสบายสบายแต่ต้องมาดูว่าสวยแต่รูปจูบหอมหรือเปล่า ไม่ใช่แต่งแล้ววิ่งไม่ออกแต่งแล้วใช้ไม่ได้ อัตราสิ้นเปลืองเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวรู้กันแล้วมาดูด้านท้าย และด้านท้ายนี่ก็สวยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย diffuser ท้าย นะสวยนะมีฝาครอบที่เปิดฝาถังน้ำมันด้วยนะครับสปอยเลอร์สีดำแบบนี้ลงตัวอันนี้ผมว่าแต่งเนี่ยสวยแล้ว แต่เหลือที่จูบจะหอมหรือเปล่า เดี๋ยวไปลองกันดีกว่าครับ ไปสัมผัสเจ้า MG3 Hybrid Plus ในแบบเวอร์ชั่นแต่งทรงลงล้อแบบนี้กันครับ ครับตอนนี้ครับ โอ้ อยู่ในเจ้า MG3 Hybrid Plus ในตัวตกแต่งพิเศษนะล้อ 18 เตี้ยตึบๆเลย 194 ม้าของ MG3 Hybrid Plus 250 นิวตันเมตร ต้องมามี feeling แบบสปอร์ตหน่อยๆนะครับ feeling แบบสปอร์ตหน่อยเดี๋ยวรู้กันนะครับ เราขับเจ้า MG3 Hybrid Plus กันไปแล้ว ช่วงล่างค่อนข้างที่จะแน่นอนนะแน่นหนึบ มีตึงตังนิดหน่อยพวงมาลัยดี แต่เมื่อเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสไตล์ การตกแต่งให้มีขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้นเปลี่ยนช็อคอัพให้แน่นขึ้นเป็นอย่างไร อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เขาบอกว่าแต่งมาสำหรับ MG3 Hybrid Plus โดยเฉพาะ แต่รูปร่างรูปทรงมันสวยนะ พอเตี้ยตึบลงมาแบบนี้แล้วมันรถยุโรปเลยนะครับผมโคตรชอบเลย แล้ว feeling ไม่ได้เปลี่ยนเลยท่านผู้ชมนะครับ feeling ยังดีเหมือนเดิมเนี่ยแน่นขึ้นกว่าเดิมด้วยและอัตราเร่งมันดีอยู่แล้วไงเนี่ย โอ้โห โยกแน่นตึกเลยอ่ะโอ้ยอมเว้ย อันนี้มาดีนะครับ แต่ช่วงล่าง firm มากขึ้น แข็งมากขึ้น แต่ยังไม่ถึงกระด้าง ยังไม่กระด้างนี่ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายๆ แต่ผมขับมาเนี่ย ผมขับมาระยะหนึ่งแล้ว คิดว่าช่วงล่างตัวนี้มันนิ่มไปหน่อยนะครับ เวลาเจอหลุมที่เป็นเนียนๆหลุมเนียนๆเนี่ยช็อคอัพมันรับไม่ไหวนะครับ มันแอดขึ้นไปนะครับ ล้อมันจะเข้าไปขูดกับซุ้มล้อบ่อย อยากให้ช่วงล่าง firm กว่านี้อีกหน่อย เนี่ยวิ่งอยู่ 120 กว่านะครับ นิ่งตึกโอ้โหดี อัตราการกินน้ำมันก็ดีด้วยนะครับ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร นี่ผมขับอยู่ในโหมด normal นะ normal กับ eco ขับสลับกัน เพราะผมชอบในตัว eco มากกว่า เพราะว่าตัว eco มันตัวโหมดการขับแบบ eco มันพอเพียงแล้วสำหรับผมนะ ใช้งานในชีวิตประจำวันใช้งานในเมืองนะครับ eco พอเป็น normal เนี่ยบางทีมันเยอะไป มันแอบล้นๆไปหน่อยหนึ่งสำหรับผมผมว่าไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้น ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย eco เหลือเฟือแล้วแล้วถ้าเป็นโหมดสปอร์ตล่ะปรับโหมดสปอร์ตโอ้โหดึงขึ้นมาอีกเยอะเลยม้าเยอะอ่ะ194 ม้า 250 นิวตันเมตรพอนะครับ แล้วแถมมีหน่วงเป็นรถไฮบริดที่มี feeling รถไฟฟ้าอยู่ระดับหนึ่งนะเนี่ยมีหน่วงไฟฟ้าด้วยมีหน่วงมอเตอร์ด้วยนะครับผมตั้ง KERS ไว้ระดับ 2 โอ้แน่นตึกเลยช่วงล่างนะครับ ไปดีนะ อันนี้บอกได้เลยว่าดีว่ะ เป็นรถที่ MG พัฒนาออกมาได้ดีเหลือเกินนะครับ MG3 Hybrid ตัวนี้ เสียดายที่ body มันแอบเล็กไปหน่อย แล้วก็มันแคบไปนิดนึงสำหรับผมนะ แต่ว่าโหขับดีมากนะครับ ไม่มีข้องใจใด ๆ แพ้ Mazda 2 ในเรื่องของ Handling นะครับ Handling Mazda 2 ดีกว่า นอกนั้นชนะขาดทุกทางนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากแล้ว 15 กิโลเมตรต่อลิตร แต่โอเค คุณจะไปเทียบกับ Honda City Honda City เขา 19 โลลิตร 21 กิโลลิตร ธรรมชาติก็เขาประหยัดมากกว่า แต่ตัวนี้เทียบเท่ากับ Ativ นะครับ Yaris Toyota นะครับ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนี่เทียบเท่ากันได้เลย แต่แรงมากกว่ากันเยอะนะ ตัวนี้ได้แรงด้วยแล้วก็ได้ประหยัดระดับ B บวกเลยอะนะครับ 194 ม้าใครสู้อะนะครับในเรื่องความแรง คือ Eco Car ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องขับประหยัดอย่างเดียว ขับสนุกก็ต้องได้ด้วย เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ทั้งสองทางคือสนุกด้วยประหยัดด้วยนะครับ แล้วช่วงล่างดีนะ firm ตึกเลย มาเจอกับเจ้าตัวชุดแต่งนี้ โคตรลงตัวเลยท่านผู้ชม อยากแข็งกว่านี้อีกหน่อยนะ อยากให้ช่วงล่างแข็งกว่านี้อีกนิดนึง ให้มันแน่นกว่านี้อีกนิดนึงมันจะ perfect มากๆ แต่พอช่วงล่างแข็งก็ต้องมาวัดกันครับท่านผู้ชมว่าครอบครัวจะชอบหรือเปล่านะครับ เนี่ยแต่งชุดรวมๆตัวนี้ที่สวยๆแบบนี้บวกอีก 200,000 นะ แต่มันก็ได้อะมันได้หล่อเลยอ่ะอันนี้นะครับ แต่เจอลูกระนาดเจอหนอนต้องหยอดนะ ต้องหยอดลูดไม่ได้นะครับ อันนี้ จะเข้าจอดที่ไหนก็ระวังหน่อย เพราะมันเตี้ย แต่สวย โคตรสวยเลยชอบเลย แล้วไม่มาโหลดกำลังพละกำลังของเครื่องยนต์ด้วยผมขับอยู่ส่วนใหญ่ผมขับโหมด eco พอนะ eco เนี่ย เวลาจะเร่ง อันนี้เราให้มาสแตงพี่เข้าไปกันดีกว่า อันนี้เขา EcoBoost GT ด้วย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยนะครับมาสแตง นะครับเนี่ย แต่นี่ eco กด eco นะ ดู โอ้โห ดันโหดนะ ดันโหดมากๆนะครับ พี่มาสแตงเขานึกว่าเราจะไปเล่นกับเขานะเขาเร่งไปใหญ่เลย เราไม่สู้เขาอยู่แล้วนะครับ โอ้ตัว GT ด้วยนะ เครื่องตัวท็อปด้วย แต่ช่วงล่าง handling ขับโคตรยากเลยมาสแตง control ยากมาก เบรกเบรกก็ดีนะครับ ล้อใหญ่แรงเบรกต้องดี ลงตัวผมชอบแค่นี้ผมคิดว่ามันพอเพียง หล่อได้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ปรับเซตค่าช่วงล่างตามใจคุณดีกว่า ของผมมองว่ามันนุ่มไปนิดนึง อยากให้มันแข็งกว่าหน่อย แต่ถ้าใครชอบ feeling แบบเอ้ยใช้งานได้พอดีพอดีแล้ว ระดับความแข็งของช็อคอัพระดับนี้ก็พอแล้ว อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละท่านละ ส่วนตัวแล้วผมว่าถ้าเป็นผม เราต้องทำขนาดนี้ ผมขอช่วงล่างแข็งกว่านี้ครับ แต่นี่คือ สวยทั้งรูปจูบก็หอมด้วยครับเนี่ย โอ้โห ลงตัวจริงๆเว้ยคันนี้ MG3 Hybrid Plus MG พัฒนา Product ออกมาได้ดีหลายตัวเลย ในรุ่นใหม่ๆ นี่ต้องยอมรับว่าเขามาดี ชอบอะขับดีว่ะ สวยด้วย ขับได้ด้วยนะ ไม่ได้แต่งทรงลงล้อแล้ว โอ้โห ขับไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะ ลงตัวลงตัว แต่ขับ ออกต่างจังหวัดมาก ๆ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ว่าถนนมันไม่ค่อยดีมันอาจจะครูดได้ ถ้าเอาต่างจังหวัดก็อย่าเร็วนะครับ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าแอดแอดบ่อยเลยผมขับนะครับแอดแอดคือล้อมันถูกดันขึ้นไปที่ซุ้มล้อบ่อยเลย ช่วงลงช่วงล่างแน่นตึกเลยอ่ะโคตรชอบเลย แล้วได้ดีโดยที่อัตราสิ้นเปลืองด้วย 16 โลลิตรนี่โหยิ้มเลยนะมาขนาดนี้ได้อัตราเร่งแบบนี้ได้อัตราการกินน้ำมันขนาดนี้ เร้าใจเร้าใจเลยครับ นี่คือเจ้า MG 3 Hybrid Plus เป็นรถรุ่นเริ่มต้นดีกว่าใช้คำนี้นะ เป็นรถครอบครัวเริ่มต้นที่ดีมาก ได้ทั้งพลังได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความสวย ออปชันก็ได้ ออปชันก็ครบนะครับ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้ มาครบเลย พอเพียงครับ พอเพียงต่อการใช้งานแน่นอน และให้คุณสนุกและหล่อ ไปในตัวด้วยสิ แล้วก็เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ มาลองกันขึ้นไปบนทางด่วนซาซาซิงซิงผมขับมาหลายวันละทั้งในเมืองนะครับ แล้วก็บนทางด่วน ก็ต้องบอกว่าได้ใจนะพวงมาลัยดีขึ้น เดิมก็แม่นอยู่แล้ว พอเปลี่ยนเป็นยางขอบ 18 215 ด้วยนะหน้ากว้างด้วย ไม่โอเวอร์ออกมาจากซุ้มล้อก็ถือว่าโอเค feeling การขับดีมากขึ้นหนึบมากขึ้น แต่ช็อคอัพกับสปริงเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่ามันนุ่มเกินไป เวลาเจอแบบหลุมบางๆ เจอกับตัวหนอนเนี่ยมันชนนะครับล้อมันไปชนซุ้มล้อ นะตรงจุดนี้เนี่ยแค่ทรงได้แล้วติดแค่ปรับในเรื่องของความแข็งของช็อคอัพให้มากกว่านี้ ให้ firm มากกว่านี้ ให้แข็งมากกว่านี้ กระด้างมากกว่านี้หน่อย เพราะตัวนี้ยังนั่งสบายๆอยู่ ยังถือว่าช่วงล่างยังไม่ได้หล่อเท่าหน้าตา แต่ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะสามารถปรับแต่งได้ให้แข็งมากขึ้นได้ เพราะตัวนี้เวลามันลงหลุมบางๆนะครับ มันแอดแอดเกินไปหน่อย มันแอดเกินไปหน่อย อันนี้ผมถือว่าช่วงล่างด้านหน้ายังนุ่มเกินไป แต่ถ้าถามว่าขับแบบสบายๆขับแบบชิลๆเอาหล่ออย่างเดียวโห ไม่มีปัญหา เพราะอัตราการสิ้นเปลือง ผมขับมานี่ 16 โลลิตรนะ ขนาดเปลี่ยนล้อมาเป็นล้อ 18 หน้ากว้างขนาดนี้ ยังได้ 16 กิโลเมตรต่อลิตรเลย และไม่ได้ขับจางๆด้วย ขับแบบซ่าๆ นิดหน่อยด้วย แต่ถ้าอย่างไรก็ตามนะ ถ้าคุณขับหนักๆ คุณขับโหดๆ ยังไงอัตราการสิ้นเปลืองเปลี่ยนแน่ๆ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตร หรือ 14 กิโลเมตรต่อลิตร แต่พละกำลังดี พละกำลังดีกว่าอีโคคาร์ทุกตัวนะครับ ดีกว่า Honda City ดีกว่า Toyota Yaris Ativ ดีกว่า Toyota Ativ ดีกว่าหมดนะตรงจุดนี้ก็ต้องบอกว่าทำมาดีทรงดี แต่ราคาค่าตัวที่ปรับทรงอย่างนี้มี 200,000 แบบครบเลยนะ มี 200,000 ก็ต้องแล้วแต่แฟนๆ ว่าชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่ เมื่อแต่งองค์ทรงเครื่องลงมาแล้ว ขับดีขึ้นยอมรับได้ แต่ต้องปรับจูนช่วงล่างให้ match กับนิสัยของแต่ละท่านด้วย อย่างผมถ้าปรับแต่งแบบนี้แล้วผมขอให้มันเป็นสปอร์ตจ๋าๆหน่อยคือแน่นๆกว่านี้หน่อย แต่ถ้าใครก็ตามยังอยากใช้ในชีวิตประจำวันแบบสบายๆ มีแฟนนั่งด้วย มีลูกนั่งอีกนิดนึง แต่อยากได้หล่อๆแบบนี้ ช่วงล่างระดับนี้ก็พอเพียง ติดนุ่มนิดๆ เอาไว้โดยสาร สบายๆ นี่คือเจ้า MG3 Hybrid Plus ในเวอร์ชั่นจัดทรงลงล้อแบบนี้สวยขับได้ประหยัดจริงด้วยครับ มาดูครับที่งานบางกอก International Motor Show นะครับ มี MG3 Hybrid Plus เวอร์ชั่นแต่งหลายตัวให้แฟนๆ ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจในการไปแต่งเจ้า MG3 Hybrid Plus ครับฝนตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะหลบฝนกันจ้า สวัสดีครับ